Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักนะคะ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  อยู่กับ Random ไพ่เล่าเรื่องอะไรกันเพื่อน แล้วแต่ว่ามันจะตรงกับชีวิตของใครละกันนะคะ ข้าวปุ้นอาจจะมี ไกด์ขึ้นมา ว่าแบบเรื่องราวนี้เป็นของของใครของของใครอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จับประเด็นเอาว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตเพื่อนหรือมันอาจจะเกี่ยวกับเพื่อนก็ได้แล้วกันนะคะข้าวปุ้นก็จะอ่านไพ่ไปเรื่อยๆมันอาจจะเกี่ยวกับหลายบุคคลนะที่เข้ามาดูแล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันนะคะครูบาอาจารย์ค่ะข้าวปุ้นอยากลองทำแบบอย่างนี้ดูนะ สาธุสาธุสาธุขอบคุณผู้สัมพันธ์กันเป็นข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาดู Random Story คลิปนี้แล้วกันนะคะกับไพ่เล่าเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณช่วงไหนตอนไหนที่ฟังแล้วรู้สึกดีมีความสุขสบายใจก็รับไปแล้วกันนะคะให้เป็นพลังงานบวกๆในชีวิตของเพื่อนๆแล้วกันแต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดีไม่สบายใจเพื่อนๆก็คิดซะว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของเรานะแม่มดไม่ใช่เลยฉันขอไม่รับแล้วกัน นะคะก็ไม่ต้องรับนะคะเพื่อนๆแต่ฟังแล้วรู้สึกแบบได้ข้อคิดได้อะไรก็ ยินดีค่ะแม่มดยินดียินดีให้เพื่อนๆมีความสุขแม่มดอนุญาตให้พวกคุณมีความสุขนะคะ และพวกคุณก็จงอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเช่นเดียวกันอนุญาตให้ตัวเองรับแต่สิ่งดีๆสาธุสาธุสาธุ โอ้ยใบแรก พลังงาน Devil อาจจะเป็นชาว ราศีมังกรก็ได้แล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะ น่าจะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่ หรือความลุ่มหลงก็ได้ค่ะความลุ่มหลง หรือพันธะพันธนาการที่เป็นเหมือนโซ่ตวนที่ ไม่สามารถ ตัด ออกจากเรื่องนี้ได้ นะคะไม่ว่าเพื่อนๆตอนนี้จะ ตกอยู่ในสถานการณ์แบบไม่สามารถตัด หรือ มีพันธนาการอะไรบางอย่างที่อยู่ในหัวของเราวนไปวนมา หรือบางคนที่กำลังเสพติดอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้คุณอาจจะเสพติดเซ็กกับใครบางคนอยู่ แต่ว่ามันเป็น มันไม่ดีอะอะไรที่ถ้าเป็นมันเป็นเดวิลคือไม่ได้แปลว่ามันจะดีเพื่อนมันไม่ดีนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปมีความสัมพันธ์ หรือตกอยู่ในสภาวะมือที่3หรือมีความสัมพันธ์กับ คนอื่นที่ไม่ใช่คู่นอนของตัวเอง ข้าวปุ้นอยากแนะนำให้เพื่อนแบบออกมานะคะออกมาจากสถานการณ์อะไรแบบนี้หรือเพื่อนๆกำลังเสพติด อะไรบางอย่างที่คุณกำลังเสพอยู่อ่ะเสพติดอยู่ นะคะ ไม่ว่าจะ ไปในทางไหนก็ตามที่เรียกว่าเสพติดอ่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบ หยุดได้หรือว่าเลิกได้ก็จงหยุดแล้วก็เลิกนะคะเพื่อนๆนะมันเป็นพลังงานที่ขึ้นมาแบบใบแรกแบบ โอเค ใบที่สอง Energy แบบ กลับหัว วันนี้ข้าวปุ้นจะอ่านแบบไพ่แบบกลับนะ ข้าวปุ้นจะอ่านไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ อันนี้อาจจะเป็นชาว ธาตุดิน นะ ความสัมพันธ์ที่มัน เหมือนหยุดการพัฒนา สำหรับใครบางคนที่ความสัมพันธ์หยุดการพัฒนานะคะ เหมือน ไม่ได้พัฒนากันแล้ว ไม่ได้ เหมือนหยุด การพัฒนา หยุดการติดต่อ หยุดการสื่อสาร หยุดการมอบ ความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน มันมีพลังงานประมาณเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ สำหรับบางคนที่ความสัมพันธ์มันหยุดการพัฒนา หยุดการติดต่อสื่อสาร มันห่างหายกันมานานแล้ว มันจะวนกลับมานะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะวนกลับมาให้ได้เรียนรู้กันใหม่ ให้ได้แบบพบเจอกันอีกนะคะ มันมีช่วงของการ วนกลับไปเพื่อ ฮีลตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม นะคะ เหมือนแบบ ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้ฮีลตัวเอง ปิด มันมีพลังงานของคนที่ปิดกั้นตัวเอง ตอนเนี้ยอยากจะเปิดและ ไม่อยากปิด พลังงานของตัวเอง หรือปิดความรู้สึก หรือปิดบังอะไรแล้ว เหมือนคุณมีความลับอะไรบางอย่างที่อยากจะเปิดเผยนะคะ มันมีพลังงานประมาณนี้ จะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนที่คุณรอคอยนะคะ การรอคอย การติดต่อสื่อสารจากใครบางคน ถ้าคุณจะอ่านไพ่ไปเรื่อยๆนะ อาจจะเป็นใครบางคนที่ คุณอาจจะเคย ตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า นะ แล้วคุณก็เลือกที่จะตัดจบหรือว่าหยุดความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ แล้วเขาอาจจะมีการติดต่อกลับเข้ามาหาคุณ ใช่ มันจะมีการติดต่อกลับเข้ามาหาคุณ ในเร็วๆนี้แหละเขาพูดมองนะคะ ใน1สัปดาห์1วัน1เดือน จะมีการติดต่อจากใครบางคนนะคะ ที่ ขาดการติดต่อสื่อสาร หรือคุณได้ตัดจบกับเขามา เพราะว่าคุณได้ไปรับรู้อะไรบางอย่างในชีวิตของเขา ก็เลยทำให้ คุณต้องถอยห่างหรือก็เงียบหายไป นะคะ จะมีการวนกลับมาติดต่อกันใหม่ พูดคุยกันใหม่ สื่อสารกันใหม่นะคะ โอเค The Star เกิดขึ้น อาจจะมีการสำหรับบางคนนะคะ เขาพูดมองว่า ช่วงนี้ กำลังเป็นที่โดดเด่นที่สนใจของใครหลายๆคน คุณอาจจะเป็นตัวท็อปตัวฮอตเลยในเวลานี้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะคุณมองเห็นชาวไพ่ถ้วยขึ้นด้วย ชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำกับชาวธาตุดิน ช่วงนี้มีเสน่ห์นะ ขอโทษทีค่ะ คุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆในเวลาเนี้ย มีใครหลายคนอยาก จะเข้ามา จีบคุณ เข้ามาขายขนมจีบ เข้ามา แต่เขาเพิ่งก็มองว่ามันเป็นพลังงานเก่าๆ ที่เคยแบบเทกันไปแล้วนะคะ จะวนกลับเข้ามา นะ เพราะตอนนี้คุณดูแบบดูสวย ดูหล่อ ดูโดดเด่น ดูเป็นตัวท็อป เป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์ ทรงเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ใครหลายๆคนก็สนใจ นะคะ ในเวลานี้นะ มีใครบางคนที่ตอนนี้มีพลังงานที่แบบดูออร่า ดูสวย ดูหล่อ ดูเด่น ดูแบบว่ามีความสามารถเยอะนะคะ เป็นที่หมายปองของใครหลายๆคน โอเค เก้าดาบกับหัว ความวิตกกังวลหรือความกังวลในชีวิตของคุณนะ เขาคุณมองว่ามันกำลัง จะหายไป สิ่งที่คุณเครียด สิ่งที่คุณทุกข์ สิ่งที่คุณแบบคิดไม่ออก วิตกกังวล หรือบางคนที่เคยมีอาการนอนไม่หลับ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ จะนอนหลับ สบายขึ้น หรือบางคนที่เคยเป็นไมเกรนอะไรแบบนี้ ก็อาจจะหายนะคะ สำหรับคนที่ป่วยอยู่ก็จะหายป่วยด้วย ปัญหาชีวิตที่ผ่านมา ที่มันมีแต่อุปสรรค มีแต่เรื่องกดดันก็กำลังจะคลี่คลายนะคะ อุปสรรคปัญหา energy ไพ่ดีค่ะ เพราะว่าไพ่มีพลังงานไพ่ที่มันไม่ดีอ่ะมันกลับหัว แต่พลังงานที่ดีๆอ่ะคือมันก็แบบขึ้นปกตินะคะ ถือว่า เขาพูดว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูอ่ะ กำลังมีพลังงานที่เปลี่ยนไปนะคะ น่าจะ จากที่เป็นคนเครียดคิดมากวิตกกังวล พัวพันกับสิ่งที่เป็นด้านมืด หรือสิ่งที่มันทำให้เรา ไม่สามารถพัฒนาตัวเองหรือข้ามออกมาไม่ได้อะมันกำลังจะคลายนะคะ มันก็เหมือนกำลังจะคลายปมชีวิตนะ 7ถ้วย สิ่งที่คุณคิดไว้นะ สิ่งที่คุณคิดคุณฝันคุณวาดวางแผนไว้อะ มันจะได้ในสิ่งที่คุณคิดนะคะ คิดดีก็จะได้ดีนะเพื่อนๆนะคะ คิดดีทำดี ก็จะได้ในสิ่งนั้นอะ เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ สิ่งที่คุณจินตนาการไว้ฝันไว้ อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ความสัมพันธ์ นะ เพื่อนๆจะได้นะคะ เขาพูดมาว่าเพื่อนๆจะได้ นี่ไง นะคะ ชีวิตตอนนี้สำหรับบางคนนะ เขาพูดมองว่า มันจะเป็นแบบเนี้ย7มันจะมีช่วงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะค่ะ มันจะมีช่วงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกๆ7ปีของมนุษย์ มันจะถูกรีเซ็ต มันจะถูกการเปลี่ยนถ่ายข้อมูลใหม่ จาก mindset เราอะ เคยเป็นแบบเนี้ย พอผ่านมา7ปีอะเข้ารอบที่7อะความคิดเราจะเปลี่ยน เราจะเติบโตขึ้น เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นเพื่อน มันมี2อย่าง คุณไม่เปลี่ยนดีขึ้นไปเลย คุณก็จะแย่ไปเลย นะคะ เขาพูดมองว่ามันกำลังจะถูกการ เปลี่ยนถ่ายพลังงานในความคิดของเพื่อนๆนะ เพื่อนๆอาจจะเติบโตมากขึ้น energy ความคิดหรืออะไรจะถูกเปลี่ยน พลังงานที่แย่ๆอาจจะถูกแบบ ดึงออกไปแล้วเปิดรับพลังงานใหม่ๆ หรือบางคนนะคะเขาพูดมองว่า โชคชะตาหรือดวงของคุณน่ะ มันจะมีบางคนที่มันจะแบบเป็น step แบบเนี้ย ทุกๆ4ปี ทุกๆ3ปี ชีวิตจะวน loop กลับมาเหมือนเดิม เคยเป็นไหม คุณเคยมานั่ง list ช่วงเดือนนี้มกรา เราเคยเจอเรื่องแบบนี้ กุมภาเราเคยเจอเรื่องแบบนี้ มีนาเราเคยเจอเรื่องแบบเนี้ย แล้วในรอบ4ปี 3ปี 7ปี มันจะวนกลับมาอีก ค่ะ มันจะวนกลับมาอีก ถ้าข้าวปุ้นมองว่า เพื่อนๆลองมาไล่คิด เมื่อ4ปีที่แล้ว3ปีที่แล้ว7ปีที่แล้ว เลข7สำคัญกับเลข4สำคัญ นะคะ มันจะวนกลับมาเหมือนเดิม ก็คือเขาอาจจะเรียกว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม แต่มันจะดี นะ ข้าวปุ้นมองว่ามันจะดี นะคะ ให้มาลิสสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนนะคะ มันจะวนกลับมาอีก จากบางคนที่แบบเคยมีบ้านมีรถ แล้วก็ มาเป็นหนี้เป็นสินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ชีวิตคุณอ่ะอาจจะกลับมามีบ้านมีรถอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะหมดหนี้หมดสิน จากบางคนที่ เคยมีคนรักในช่วงเวลานี้ แล้วก็ครองโสดมานาน คุณก็อาจจะได้มาเจอ คนรักของคุณหรือคู่ของคุณในช่วงเวลานี้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไร ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม แต่ว่ามันจะไปในทางที่ดีนะคะ ใช่ คือคุณกำลังจะวนกลับมา มันจะวนกลับมาอีกอ่ะ มันจะมีการวนกลับมาของอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง ชะตาชีวิตของคุณนะ ออกมา2ใบเลย โอเค เนี่ย แปลกมาก ออกมา2ใบ คือ2ไม้กับ2เหรียญ ใช่ มันจะมีการวนกลับมาอีกรอบหนึ่งของชะตาชีวิตของคุณ มันจะถูกวนกลับมาอีก เพื่อนๆสำหรับบางคนนะคะ ลองไปลิสต์แบบว่า ช่วงเวลา 4 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้ว 7 ปีที่แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นที่เป็นเรื่องที่ดีของเรานะ เรื่องที่ดีในชีวิตของเรานะ มันจะวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะเกิดขึ้นอีกนะ มันจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งกับเรื่องดีๆนะคะ แล้วข้าวปุ้นมองว่าจะมีการติดต่อสื่อสารจากคนทางไกล นะคะ คนที่คุณ อาจจะคิดถึงอยู่ในเวลานี้ก็ได้ คนที่คุณ รู้สึก คิดถึง เขา แล้วเขาก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ขอใบสรุปหน่อยก่อนจะ จากกัน สัก ใบเดียว โอเค เห็น Infinity ไหม Random Story คลิปนี้สำคัญกับสิ่งที่จะวนกลับมาในชีวิตของคุณ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม คนเดิมวนกลับมาในชีวิต แฟนเก่า คนรักเก่า หรือคู่อดีตชาติ soulmate twin flame หรืออะไรก็ตามที่มันจะวนกลับเข้ามา เห็นความเป็น infinity เห็นความเป็น8ไหมคะ แล้วการกลับมาครั้งนี้มันจะดีกว่าเดิม นะคะ มันจะดีกว่าเดิม จากที่เขาเคยทำตัวไม่น่ารัก เป็นคนไม่ดี เป็นคนที่ไม่เคยใส่ใจ ไม่ take care ไม่ดูแล เขาจะกลับมาเป็นคนที่แบบอ่อนโยน ดูแล ใส่ใจ และ take care คุณ ทุกอย่างมันจะดีกว่าเดิมอ่ะเพื่อน มันวนกลับมาแล้วมันจะดีกว่าเดิม อะไรที่มันเก่าๆแล้ววนกลับเข้ามา มันจะดี กว่าที่ผ่านมา หรือถ้าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกแบบไม่อยากรับพลังงานเก่าๆ เพื่อนๆแค่ปฏิเสธค่ะว่าไม่อนุญาต ไม่อนุญาตให้สิ่งเก่าๆวนกลับเข้ามาในชีวิต แต่อนุญาตให้สิ่งใหม่ๆวนกลับเข้ามาแล้วเป็นสิ่งที่ดี ได้ค่ะ หรือว่าเพื่อนจะบอกว่าอะไรเก่าๆที่จะวนกลับมาก็ขอให้กลับมาในทางที่ดีนะคะ เพื่อนๆสามารถอนุญาตให้ตัวเอง เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะ คุณเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของคุณ คุณเป็นคนกำหนดว่าจะให้ใครอยู่ใครไปในชีวิตของคุณ จะให้สิ่งไหนยังอยู่ในชีวิตของคุณ คุณกำหนดได้นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงานประมาณนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆหวังว่า เพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ